สวัสดีครับ วันนี้อากาศเย็นดีนะครับ สวัสดีนะครับผม คนที่ติดตามทุกท่านครับ วันนี้จะมาเล่าถึงไอเน ไอเอสเอ อืม เป็นไงล่ะมึง ฮะ ยังสุขสบายดีไหม บอกแล้วคนเนรคุณคน ยังไงมันก็ไม่รุ่ง <laughs> ขำว่ะ เนี่ยทำไมหมอ อยากให้หมอกลับมาเหมือนเดิม มึงถามตัวมึงเองก่อนเถอะมึงเหมือนเดิมไหม มึงทำอะไรกับเขาไว้มั่ง ฮะ คนอย่างมึงมึงไม่เคยโทษคนอื่นมึงไม่เคยโทษตัวเองเลยนี่หว่ามึงโทษแต่คนอื่น คำขอโทษจากปากมึงอะนะ ต่อให้เป็นล้านครั้งก็ไม่มีความหมาย เพราะมึงไม่ได้ขอโทษมึงไม่ได้พูดอะไรออกมาจากใจของมึง ปีนี้มึงกว่ามึงน่าจะได้รับรางวัลนะ นักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม รางวัลโรเล็ก สองเรือนคู่ <laughs> ไม่นาน เยอะเหลือเกินเนี่ยอะไรก็ถาถมเข้ามามึงเข้าใจไหมคำว่ามารุมมาตุ้ม อืมคนเราอะ คำว่ามารุมมาตุ้มอะมึงรู้จักป่ะ อืม ก็ไล่ดูโพสต์กูดิอืม บอกแล้ว แถวนั้นอีกหน่อยก็เตียน เตียนโล่ง ยังยังเหลือกรมทางหลวง เหลือกรมทางหลวงการไฟฟ้าเขาลงไปแล้วมึงก็จะหนาว สิ่งปลูกสร้างเกะกะกีดขวางเขาเปล่าการจราจรอ่ะผิวถนนอ่ะ ฝากถึงด้วยแล้วกันครับผม ลองมองดูแถวนั้นอ่ะอันตราย รถลาวิ่งไปวิ่งมา เสี่ยงกับเกิดอันตรายครับเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ ฝากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบลงไปดูด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในผู้ใช้รถใช้ถนน คนสัญจรคนเดินทางไปมา อะไรนะ ผีเข้าเหรอ อ๋อไม่สิมึงบอกว่ามึงเป็นนิสัยมึงเองอ่ะมึงออกมาพูดเลยนี่ใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับผีสางดีก็โทษผีร้ายก็โทษผี โทษตัวมึงเองอ่ะเนี่ย เนี่ยกุนซือมึงเนี่ยนะสุดยอด แนะนำชี้นำ แต่ละอย่าง ดีๆทั้งนั้น อืม คือกูออกมาไลฟ์ออกมาพูดไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องคดงคดี ของน้องว่ามึงจะผิดหรือจะถูกหรอก กูเคยบอกแล้วกูจะออกมาด่ามึงยันลูกบวชเนี่ย เกี่ยวกับการทำตัวและ การที่มึงต้องการที่มึงเป็นคนเนรคุณคน กูจะจะขยี้มึงอีเรื่องนี้แหละ อืม อยากจะพูดเนี่ยมึงรู้มึงเห็น เวลาออกหน้าสื่อทำเป็นออดอ้อนเสียงออเตาะแล้วก็ โอ้โห ทำไมสันดานไม่เปลี่ยนนะหรือเปลี่ยนไม่ได้หรือยังไง เจ้าลมว่าวู่วามของมึงอ่ะ อืม ทำไมคนทุกคนจะต้องรองรับอารมณ์มึงเหรอ มึงเป็นเทวดาเหรอ แต่ลุงลุง ใช้คำว่าเรียกตัวลุง มึงไม่มีศักดิ์ที่จะเป็นคนด้วยซ้ำไป แต่คนที่ไปเรียกมันลุงก็เรียกอยู่ได้ ไม่รู้มันเป็นญาติฝ่ายไหน กูไม่เรียกมึงลุงหรอก มึงอายุน้อยกว่ากูด้วย ไม่ได้เป็นญาติฝ่ายไหนกูด้วย มึงไม่มีศักดิ์มึงไม่สมไม่มีศักดิ์ศรีที่ต้องเรียกอะไรมึงเลยอะ มึงเป็นได้อย่างเดียวอะ เคยที่จะตั้งใจไหม ออกมาขอโทษ ในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดแบบจริงใจอ่ะ ไม่ใช่ออกมาแถจนแบบสีข้างถลอกหมดแล้วมั้งทั้งสองข้างอ่ะ ทั้งคู่ แล้วออกมาโอ้โหอวดดีอวดเก่ง ทุกอย่างที่มีได้ทุกวันนี้เพราะเราสร้างเองอืม ใช่มึงสร้างเองแต่มึงสร้างแบบผิดวิธีไง สร้างโดยการแบมือขอคนอื่นไง มึงไม่ได้สร้างเองเพราะน้ำพักน้ำแรงที่มึงหามาได้ไง จะสร้างบุญสร้างทานอะไรนะ มึงต้องทำด้วยตัวของมึงก่อนของที่มึงมีก่อน และสายบุญเขาจะเข้าไปหามึงเองแหละ และการมึงที่มึงเปิดรับบริจาคเอารูปเข้าไปใส่โน่นนี่นั่นแล้วมึงบอกโอ้โหมึงไม่เดือดร้อนนี่คนเดือดร้อนก็ไปแจ้งความเองดิ และที่กูฟังมึงพูดอ่ะ มึงพยายามโยนไปให้เมียเขาด้วย ความผิดอ่ะ คิดได้ไง เคยไหมที่มึงมึงคิดไม่ได้วะทำไมมึงไม่แบบขอโทษเขาดีๆหืม ไอ้ มึงไม่กลัวลูกเต้ามึงอายมั่งเหรอวะ มึงไม่กลัวว่าสิ่งที่มึงทำทุกวันนี้มันจะเป็นส่งผลให้ ให้ลูกเต้ามึงต้องแบบ เป็นปมอ่ะมีปมในใจอ่ะ แล้วตัวมึงเองมีปมในใจยังไม่พอมึงต้องแบบโอ้โหต้องให้ลูกมึงต้องมีปมในใจกับมึงด้วยอ่ะ หืม มึงคิดเหมือนคนที่เขาคิดคิดเหมือนพ่อที่เขาคิด ทั่วๆไปมึงคิดเป็นไหม อะไรสิ่งที่มึงสร้างมึงทำกูไม่สนใจหรอก กูสนใจแต่ว่าเออสิ่งที่มึงพยายามจะ ปัดความ ผิดปัดความอะไร ออกจากตัวมึงอย่างเดียวเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมึงไม่ต้องไปโทษใครหรอกมึงโทษตัวมึงเองแหละถ้าเกิดมึงบอกไม่รู้อ่ะมึงให้มึงตายป่ะมึงกล้าสาบานไหมว่ามึงไม่รู้เรื่องอะไร ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มึงรู้เรื่อง มึงจะบอกโอ้ ผมไม่เก่งเทคโนโลยีผมไม่เก่งโซเชียลผมกูเห็นมึงถือโทรศัพท์พกโทรศัพท์แม่งทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน มึงไม่ต้องมาทำแอป มาทำเป็นแอปแบลอะไรเดียงสาโธ่ มึงเนี่ยแบบแม่งโคตรมึนเลยมึงพูดอะไรมึงดูมั่งเดี๋ยวว่า ตัวมึงอ่ะสื่อมึงอ่ะ ออกอากาศออกทางช่องยูทงยูทูบอะไรแม่งทั้งวัน มึงอย่ามาพูดเลยว่ามึงไม่เก่งโซเชียลโทรศัพท์โทรศัพท์มึงไม่ค่อยเปิดค่อยดู ก็เห็นมึงพกมึงดูอยู่นั่นแหละทั้งวันเหมือนกัน เนี่ยมึงจะมาบอกปัดว่าไม่รู้เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้อ่าถ้ามึงไม่รู้มึงก็ออกมาขอโทษออกมาห้ามปรามดิ อะไรที่ว่าเออมึงคิดว่า เขาพาดพิง กับคนที่ผู้มีพระคุณมึง มันเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะมึงออกมา ปรามออกมากล่าวขอโทษออกมาอะไรได้แต่เปล่ามึง มึงเลือกที่จะนิ่งเฉย รู้เห็นเป็นใจไปกับเขาไงการกระทำของมึงอ่ะ แต่คำพูดเนี่ยมึงพูดไงก็พูดได้ แต่การกระทำของมึงมันย้อนแย้ง คนละทางเลย และการทำบุญอ่ะการที่มึงรับบริจาคพระป่าเทพื้นอ่ะอืม ทำไมมึงได้มาแล้วทำไมไม่ ไม่มอบให้วัดให้วาเขาไปเขามีคณะกรรมการกรรมการหมู่บ้านอ่ะมึงอยากจะเข้ามีส่วนร่วมมึงก็เอาชื่อมึงเป็นกรรมการหมู่บ้านไปด้วย กรรมการวัดไปด้วยช่วยดูดิเออ ทำไมมึงทำอะไรมึงจะต้องทำตามใจมึงทุกอย่างอ่ะ ไม่คิดบ้างเหรอ ว่าพระที่วัดท่านอยากจะได้อยากจะทำไอ้โน้นไอ้นี้มั่ง อืม แล้วยังมีหน้า จะไปขอส่วนที่เหลือไปทำที่อื่นอีก แต่ก็จริงความคิดมึงก็ดีแต่มึงต้องเข้าใจว่าจุดประสงค์แรกของมึงคือที่ไหนวัดอะไร และทำไม มึงต้องมาถือมาหอบไว้และทำไมมึงจะต้องให้ ใครก็ไม่รู้ที่ชาวบ้านเขาไม่รู้และทำไมมึงจะ มาต้องบังคับให้ชาวบงชาวบ้านเขารู้เห็นไปกับมึงยินเอออห่อหมกยินยอมไปกับมึงด้วยอ่ะ ทำไม มึงเป็นพ่อ คือการกระทำของมึงอ่ะ มันส่อ มันแสดงออกมาอย่างชัดเจนเลยว่ามึงเป็นคนยังไง นะ ไม่มีพระป่าที่ไหนหรอก ที่เขาหาตรงพระป่ามาได้แล้วเขาจะมาถือไว้เอง นอกจากมึงคิดไม่ซื่อแค่นั้นแหละ ถ้ามีความบริสุทธิ์ใจจริงมึงได้เท่าไหร่เอามึงรวบรวม ได้เท่าไหร่ ถวายวัดไป ในวัดเขาก็มีคณะกรรมการถ้ามึงกลัวว่า เขาจะ โกงมึงก็ตรวจสอบได้มึงก็ไปดูแลได้ อืม นั่นคือความบริสุทธิ์ใจในการที่กระทำในสิ่งที่ มึงทำ แต่ว่าสิ่งที่มึงทำอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ การที่มึงเป็นคนใจบุญมันก็เป็นผลดีกับมึงนั่นแหละ แต่การสิ่งที่มึงทำอ่ะมันไม่ใช่ผลดี ท่อนไม้เหมือนกัน โอ้ ลอยน้ำมา โอ้โหมันลอยมาแค่ท่อนเดียวนะ พูดอะไรนะพูดคิดมั่ง หืม มันลอยมาติดหลังบ้านมึงแค่ท่อนเดียวเนี่ยนะ เออก็แปลกเนาะลอยมาแค่ท่อนเดียวอะ แล้วลอยมาโอ้โห มาเป็นท่อนสวยด้วย อืม แต่เจอตรวจสอบไปว่ายาว อีกหน่อยก็ตรวจสอบไปเจอใครเป็นคนตัดอีกอ่ะอืม ใครเป็นคนปล่อยลอยมาอีกอ่ะมึง มันก็แปลกดีอ่ะลอยมาแค่ท่อนเดียวแล้วก็มา ค้างอยู่หลังบ้านมึงอ่ะ เนี่ยดูเลื่อยเป็น สีเหลืองนึกว่าไม้ขนุน พูดอะไรมึงอ่ะเหมือนเด็กอมมือเลยเหมือนคือมึงอ่ะ เหมือนเด็กอมมือคิดอะไรไม่ทันไงเวลาโมโหที่เวลา การโมโหอารมณ์ของมึงอ่ะคือเวลาเจอ สื่อเขาสัมภาษณ์และสื่อเขาถามนนมึงคือมึงคิดไม่ทันมึงทั้งไม่ทันตั้งตัวไงมึงเลยออกอาการ นึกคิดว่าตัวเองโหมึงยิ่งใหญ่ใครก็จะกลัวจะเกรงมึง ไม่ใช่ กูถามจริงอ่ะมึงเคยคิดถึงคนที่เขา ช่วยเหลือคนที่เขาสร้างมึงมาคนที่เขาฉุดมึงออกมาจากขุมนรกถึงที่มึงเป็น ไม่ว่าจะเป็นสายบันเทิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ สายนักร้องอ่ะ ปีใหม่ มึงเคยไหม มึงต้องแบบโอ้โหอวยพรก็ โน่นนี่นั่นในผู้มีพระคุณมึงอ่ะ ต้องหลายคนอ่ะเปล่า มึงมัวแต่สร้างอะไรของมึงอยู่โดยที่ว่าเออมึง ไอ้เรื่องงมงายของมึงความเชื่อส่วนบุคคลของมึงมันก็คือความเชื่อส่วนบุคคลของมึง แล้วมึงจะให้คนอื่นเขาคิดชอบไปกับมึงอ่ะ มึงก็บังคับเขาไม่ได้ แต่มึงก็ต้องรู้ตัวมึงด้วยว่ามึงเกิดมาจากไหน ทุกวันนี้มึงมีมาได้เพราะใครมีมาได้เพราะอะไร ทั้งคู่เลยว่าทั้งครอบครัวเลย ไม่รู้จักเลยคำว่าสัมมาคารวะก็ไม่มี ยิงยโส จองหองโอหัง ครบ ในตัวมึงอ่ะ จะตายในมือไม้อ่อน พอมีปีกบินได้หน่อยโอ้โห มือไม้แข็ง แล้วคำพูดคำจาของมึงอ่ะคนก็ดูออกจริงใจไม่จริงใจอ่ะ มึงคิดเลยว่าไอ้พวกยูข้างไข่มึงไอ้ เอฟ ซี ข้างไข่มึงจะอยู่กับมึงตลอดไปกูถาม วันหนึ่งเมื่อมึงหมดความหมายอ่ะ เมื่อสังคมเขารุมประณามมึงนะ เมื่อมึงไม่มีที่ยืนบนสังคมไง วันนั้นมาถึงแล้วมึงก็รู้ ทำตัวเป็นคนไร้ค่า สถุนต่ำตม มึงในสุดยอดของความต่ำตมเลย ไม่น่าเกิดมาเสียชาติเกิดมึงอะ มึงคิดว่าคนทั่วไปในสังคมก็จะดูไม่ออกอะ เป็นไงญาติโกโหติกามึงมีมาไหมอะ เพื่อนฝูงมึงมีมาไหมอะ จะอยู่ที่ไหนเขาเอื้อมละอาที่นั่น แค่นี้เขาก็ดูออกแล้วสังคม ทำเป็นพูดดีปากเก่งเนี่ยทุกวันนี้ปากจัดปากกล้า ทั้งผัวทั้งเมีย สันดานเดิมๆหรือ เริ่มออกมาที่จนแบบ เขาเอื้อมละอาไปหมดแล้ว ตอนเนี้ยมึงไปนอนกินให้อิ่มนอนให้หลับแล้วกัน พยายามนอนให้หลับนะ อย่าคิดมาก เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองจะแตก เดี๋ยวจะตายก่อนรับกรรมอีก มึงไปไล่ดูโพสต์กูแล้วกันมึงอยากรู้อะไรจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้ามึงไม่เปลี่ยนนิสัยหรือว่ามึงไม่เปลี่ยนการกระทำของมึงนะ มึงจะต้องรับศึกหนัก มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มันคงสายแล้วล่ะแล้วมึงคงไม่เปลี่ยนละเพราะมันเข้าในเส้นเลือดมึงแล้วคำว่าสันดาน โอ้โห และเป็นไงล่ะอีกคนนึง ทะแนะ มีเรื่องปุ๊บอุตส่าห์รีบบินมาปั๊บ บินมานั่งคู่ปอ โอ้ยขำ พอเขาให้สัมภาษณ์ เขากลับไป เรียกใช้อีกคนนึง ทะแนะเอ้ย น่าอายเนาะอุตส่าห์บินมาตั้งไกล มานั่งเสนอหน้าให้สัมภาษณ์หน่อยเดียว คุ้มอ่ะอืม เนาะ ทำตัวกลัวไม่มีงานไง พอเขาจะเจอเสือกเขาไปเรียกใช้อีกคนหนึ่งโอ้โห ชับ เสียบข้างหลังเสียงเสียบหลังดังชับ ฟันหน้าชึบ <laughs> โอ้ยหมอไม่รับเย็บเลยงานเนี้ย คุณธเนะฝากถึงคุณธเนะ คนที่รีบบินมาหาเขาอ่ะเออ นี่เขาเรียกบอกว่า คิดผิด ตัดสินใจผิดเดินทางผิด อะไรๆมันก็วุ่นวาย จำกูไว้นะไอ้เน กรรมมัน มันยังไม่หมด มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ รีบสร้างให้เสร็จล่ะ เออแต่กูว่าจะจะเพิ่งต่อจะสร้างต่อเดี๋ยวคนที่เขาสงสารคนที่เขาไปรื้อ สงสารคนที่เขาโอ้โหสิงโอนไว ใจถึง สุดท้ายละลายแม่น้ำ คนที่โอนไวจ่ายไวเออดีนะ ยินดีด้วยมือลั่น ปุ๊บปั๊บ ลั่นปั๊บ อืม ไม่ได้เกิดประโยชน์เลย เดี๋ยวไอ้เนมึงอ่ะอย่าเที่ยวไปข่มขู่คนอื่นเขามากนักนะมึงอ่ะ นะ มึงจะคิดว่ามึงเก่งอย่างเดียวคนเดียวที่นั่น เดี๋ยวถ้าเกิดชาวบ้านเขาลุกฮือขึ้นมาเขาไล่มึงออกทั้ง ครอบครัวแล้วมึงจะหนาว ทำอะไรเนี่ยมึงให้เกียรติคนอื่นมั่ง ให้เกียรติคนในหมู่บ้านของตัวเองบ้าง มึงต้องเข้าใจ นะ ลูกเต้ามันยังต้องอยู่อีกนาน ทำอะไรให้คิดถึงคนข้างหลังบ้าง มึงก็ทำ